นี่ครับ
เราไปกี่คนนะ
คนเดียวครับถ้าไปด้วยกันลูกน้องธรรมดาลูกน้องไปด้วย เนี่ยธรรมดาคนนี้ไปด้วยรอบนี้ไม่ได้ไป ทำไปด้วยโดนยิงตายไปแล้วครับนี่ครับ จ่อยิงนี้ครับ รอบแรกจ่อยิงตรงนี้ อันนู้นทะลุมานี่โดนพวงมาลัยเข้านี่เลยครับ ยิงแม่นมาก ปืนพกสั้น ตอนนี้ก็หาภาพกล้องวงจรปิดกล้องหน้ารถอยู่ คนขับ แล้วก็ยิงตรงหน้าต่างตรงนั้นทะลุนี่นัดหนึ่ง นี่ อะไรครับ
รถเสียหลักไหม
ไม่เสียหลักเลยครับ วิ่งปกติเลยครับ ผมวิ่งมาทางหลักอ่ะไฟเขียวแล้วเขาออกมาผ่าไฟแดงออกมา ยิงไปไหนครับยิงเนี่ยแล้วจังหวะขับรถผมเห็นเลยตอนชักปืนยิง นี่เลยครับแล้วพอดีเราเร่งเครื่องแซมยิงเข้าเสานั่นเลย แล้วพอไล่หลังปุ๊บนัดท้ายมันยิงทะลุกายโดนคนขับมันยิงทะลุไปโผล่พวงมาลัยเข้านั่น แต่ไม่โดนคน
อืม
เจ้าที่ยังงงเลยว่าทำไมไม่โดนคน จริงๆกระสุนน่าจะโดนคน บ้านลูกค้ามาไปดูแอร์มา
ก็เหตุซึ่งหน้าเห็นว่าเป็นเหตุซึ่งหน้าไม่เคยมีเรื่อง
ครับผม นี่ก็อยากให้ช่วยเบาะแส ตอนนี้ก็รอจะซ่อมอยู่ แต่ด้วย ยังทุนทรัพย์แล้วก็คดีมันยังไม่จบ
อ่า
แล้ว ตอนนี้ก็อยากนี่แหละอยากให้ร่วมมือจับได้อันตราย นี่ผมยังนึกไม่ออกเลยถ้า เนี่ย ผมไม่ได้พกด้วย
อ่า
ขอนั่งกลาง เงียบนั่งย้ำนั่งปกติจำลองธรรมดาพรุ่งนี้ไปทำงานไงแล้ววันนั้นพอดีผมยังอยู่ในช่วงเวลาดูงานอยู่
อ่า อ่า
เนี่ยพี่แล้วจะไปพลาดอะไรตรงกลางเนี่ยพญากุมพีประจิน
อืมเป็นคนปาจีนเหรอ
ครับผม
เหตุเกิดวันไหนครับเนี่ย
เมื่อวันที่9ครับตอนเวลา 2 ทุ่ม
ที่9โอ้วันนี้วันที่เท่าไหร่
อย่างนั้นเนี่ยมันยิงเข้ามาเนี่ยพี่ดูโดนพวงมาลัยเนี่ย
อืม
นี่ยิงแม่นขนาดไหนเนี่ยเขาถึงสงสัยว่าน่าจะคนมีสี เพราะมันยิงด้วย